เป้ย ปานวาดแซ่บซีดในชุดเดรสแหวกเว้าโชว์อึ๋มสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ยสำหรับนางร้ายในตำนานเป้ย ปานวาดเหมมณีวัย สี่สิบสาม ปี ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว ก็ยังดูดีและมีเสน่ห์ดึงดูดหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าแม้จะกลายเป็นคุณแม่แล้วก็ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ยังคงหน้าสวยหุ่นเป๊ะปังอยู่ตลอดเวลา ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ทำไมคุณสามีถึงไปไหนไม่รอด เพราะภรรยาทั้งสวยทั้งแซ่บสุดเซ็กซี่ขนาดนี้ ล่าสุดเป้ยไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล แม้ทริปนี้จะยังไม่เห็นเจ้าตัวชุดว่ายน้ำ แต่ก็สาดความฮอตมาในชุดเดรสลายดอกพลิ้วๆ มีความแหวกเว้าช่วงเอว ไหล่และหลังโชว์อึ๋ม ส่วนท่อนล่างก็ผ่าสูงจนเห็นขาอ่อนเรียวสวย อือหือแม่แซ่บเวอร์ แจ่มว้าวมากแม่ แซ่บเวอร์ หน้าสวยหุ่นเป๊ะปังสุดๆ ขอบคุณข้อมูล พี่ปานวาด